เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการช่วยเหลือหลายอย่างนะคะ แต่มีเงื่อนไขและรายละเอียดยังไงจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.จัดสรรเงินเพื่อเป็นสวัสดิการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกยท.ดังนี้ค่ะเงินช่วยเหลือแก่เกษตรกรชาวสวนยางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกรณีสวนยางประสบภัยธรรมชาติรายละไม่เกิน 3,000 บาทค่ะกรณีที่สวนยางประสบภัยธรรมชาติจนเสียสภาพมีต้นยางได้รับความเสียหายคราวเดียวกันไม่น้อยกว่า 20 ต้นต่อไร่ในบริเวณที่ได้รับความเสียหายซึ่งเกษตรกรสามารถยื่นคำขอรับสวัสดิการได้ที่การยางแห่งประเทศไทยสาขาในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ประสบภัยหรือนับตั้งแต่วันที่เหตุภัยพิบัติได้สิ้นสุดลงนะคะเงินทุนกู้ยืมอัตราดอกเบี้ยต่ำแค่อัตราร้อยละ 2 ต่อปีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวสวนยางนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เกษตรกรชาวสวนยางประสบภัยพิบัติเช่นอัคคีภัยอุทกภัย วาตภัยและภัยแล้งหรือเพื่อรักษาพยาบาลตนเองหรือเพื่อปรับปรุงที่อยู่อาศัยยานพาหนะและเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพหรือกู้ยืมเพื่อเป็นทุนในการประกอบอาชีพเสริมก็ได้ค่ะโดยวงเงินการกู้ยืมในแต่ละวัตถุประสงค์ให้เป็นไปตามที่ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเห็นสมควรซึ่งสามารถยื่นคำขอรับสวัสดิการได้ที่การยางแห่งประเทศไทยส่วนภูมิภาคในพื้นที่ต่างๆค่ะเงินให้แก่ทายาทของเกษตรกรชาวสวนยางกรณีที่เกษตรกรชาวสวนยางเสียชีวิตนะคะซึ่งครอบคลุมการเสียชีวิตทุกกรณีค่ะโดยช่วยเหลือเป็นค่าปลงศพรายละไม่เกิน 3,000 บาทและเงินช่วยเหลือให้แก่ทายาทรายละ 30,000 บาทค่ะซึ่งสามารถยื่นคำขอรับสวัสดิการได้ที่การยางแห่งประเทศไทยทุกสาขานะคะซึ่งเงินช่วยเหลือให้แก่ทายาทรายละ 30,000 บาทต้องยื่นขอรับสวัสดิการภายใน 90 วันถัดจากวันที่เกษตรกรชาวสวนยางเสียชีวิตค่ะย้ำนะคะสวัสดิการที่การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.จัดสรรให้เนี่ยสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับการยางแห่งประเทศไทยแล้วนะคะซึ่งสามารถขึ้นทะเบียนและตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์การยางแห่งประเทศไทย www.raot.co.th นะคะแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การยางแห่งประเทศไทยส่วนภูมิภาคทุกสาขาทุกจังหวัดค่ะ